สวัสดีค่ะ พบกับวยี่สิบเอ็ดกับครูสายบัวอีกครั้งนะคะ ในหัวข้อนำเสนองานอย่างไรในแต่ละปีการศึกษา ไปฟังกันเลยค่ะ ในแต่ละปีการศึกษาเมื่อสิ้นปีการศึกษา หลังวันที่ สิบห้า พฤษภาคมของแต่ละปีการศึกษา เราก็จะมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน หรือวทสอง ซึ่งประกอบด้วย สาม ด้าน สิบสาม ตัวชี้วัดนะคะ โดยการประเมินขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละโรงเรียน ตัวอย่างนี้เป็นการเตรียมความพร้อมในการประเมินร่องรอยหลักฐานทั้ง สาม ด้าน สิบสาม ตัวชี้วัดนะคะ เราอาจจะจัดเป็นแฟ้มเอกสารและมีการจัดนิทรรศการนะคะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างของการจัดนิทรรศการและการจัดร่องรอยหลักฐานตามแฟ้มแต่ละแฟ้มนะคะ ซึ่งจะเป็นผลงานตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีการศึกษานะคะ โดยจะประเมินทุกสิ้นปีการศึกษาหรือขึ้นอยู่กับโรงเรียนนะคะ ซึ่งสามารถประเมินได้ในหนึ่งภายในหนึ่งปีการศึกษานั้นๆนะคะ ก็คือหลังสิ้นหลังสิ้นปีการศึกษาคือหลังวันที่ สิบห้า พฤษภาคมของทุกปีการศึกษานะคะ โดยตัวอย่างนี้จะมานำเสนอตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง โดยนอกจากการจัดนิทรรศการแล้ว เราอาจจะมีการนำเสนองาน เพื่อให้คณะกรรมการกลั่นกรองหรือผู้ประเมินได้รับฟังนะคะ ในตัวอย่างนี้เดี๋ยวครูสายบัวจะนำเสนอตัวอย่างของเอกสารการนำเสนอที่เป็นไฟล์ PowerPoint นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการนำเสนอไฟล์ PowerPoint การประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครูนะคะ ซึ่งเป็นตัวอย่างของคุณครูสายบัวได้นำเสนอไปแล้วในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ โดยเราอาจจะนำเสนอในภาพรวมนะคะ โดยในภาพรวมประกอบด้วยข้อมูลทั่วไปของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะบอกข้อมูลประวัติการศึกษานะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติการสอนนะคะ รายละเอียดของการสอนในปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะ เราก็จะบอกว่าเราสอนรายวิชาอะไรบ้าง แล้วรวมภาพรวมแล้วเป็นจำนวนกี่ชั่วโมงนะคะ แล้วรายละเอียดชั่วโมงสนับสนุนการเรียนรู้นะคะ เราทำหน้าที่อะไรบ้างในแต่ละงานนะคะ ซึ่งเป็นชั่วโมง เช่น งานวิชาการ งานแผนงานงบประมาณนะคะ อย่างเช่นของครูสายบัวก็จะเป็นงานประกันคุณภาพ งานแผนงาน ระบบสารสนเทศ งานแนะแนว งานเรียนรวม อย่างนี้เป็นต้น ก็จะมีการรวมชั่วโมงการปฏิบัติงานมาให้นะคะ ต่อมาเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับชั่วโมง พี แอล ซี นะคะ ในปีการศึกษาที่ผ่านมาเราดำเนินการจัดกลุ่ม พี แอล ซี ยังไงบ้างนะคะ แล้วก็รวม ข้อมูลให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ชั่วโมงของนโยบายจุดเน้นนะคะ ซึ่งเราก็จะบอกรายละเอียดของนโยบายจุดเน้นของสพท สท นะคะ หรือสำนักงานเขตพื้นที่ว่ามีนโยบายอะไรบ้าง รวมที่เราร่วมกิจกรรม หลังจากนั้นเราก็จะนำเสนอในด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอนนะคะ โดยมีตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร เราก็จะอ้างอิงนะคะ ในหลักสูตรมีการสร้างหลักสูตรอย่างไรนะคะ ต่อมาเป็นตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็จะมีเรื่องของการจัดการเรียนรู้ ก็คือ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง เป็นเรื่องของการออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้ นะคะ เราก็จะมีภาพและบรรยายประกอบนะคะ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง เราก็ยังอธิบายตรงนี้จะเป็น ว่าเราดำเนินการจัดหลักสูตรท้องถิ่นอย่างไร อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาเป็นตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสอง คือการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เราก็จะอธิบายไปว่าเราจะทำแผนการจัดการเรียนรู้อย่างไรนะคะ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสาม เป็นกลยุทธ์ของการจัดการเรียนรู้ เรามีการนำกลยุทธ์การจัดการเรียนรู้ วิธีการอย่างไรบ้าง เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ต่อมาเป็น หนึ่งจุดสองจุดสี่ คุณภาพผู้เรียนนะคะ เราก็จะมีรายงานผลการจัดการเรียนการสอนในรอบปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะ ว่าคุณภาพผู้เรียนของเราเมื่อเทียบกับเป้าหมายของโรงเรียนแล้วได้ระดับใดนะคะ แล้วก็มีผลงานต่างๆที่นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันนะคะ ก็จะมีตัวอย่างมา ต่อมาเป็นตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ การสร้างพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ ตัวนี้เราใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอนของเรานะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างหรือนำภาพประกอบมานะคะ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ การวัดและประเมินผลนะคะ เรามีการวัดประเมินผลอย่างไรบ้าง มีตัวอย่างร่องรอยหลักฐานมาให้ดูนะคะ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ก็จะมีตัวอย่างของงานวิจัยในชั้นเรียนมาให้ดูนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน เรามีการบริหารจัดการชั้นเรียนอย่างไรในตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ การบริหารจัดการชั้นเรียน ก็จะมีภาพบรรยากาศห้องเรียนและอธิบายเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง เรามีการบริหาร โทษทีค่ะ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน เรามีการบริหารจัดการชั้นเรียนแบบไหนมีนำภาพตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ต่อมาเป็นตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ มีการนำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างไรบ้าง เช่นการเยี่ยมบ้าน การประชุมผู้ปกครองนักเรียนเป็นต้นนะคะ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง ก็จะเป็นเรื่องของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอยู่นะคะ เช่น การมอบทุนการศึกษาแบบนี้เป็นต้นนะคะ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม การจัดการทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียนหรือประจำรายวิชา อย่างเช่น ปพต่างๆ หรือระบบ เอส ซี เอส นะคะ หรือการทำสารสนเทศห้องเรียน เราก็ยกตัวอย่างเอกสารต่างๆมาให้ดูนะคะ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพนะคะ ในตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง แผนพัฒนาตนเอง เราก็มีตัวอย่างของ ไอ ดี Plan แล้วก็ตัวอย่างของหลักสูตรที่เราพัฒนาตนเองนะคะ การพัฒนาตนเองเราพัฒนาตนเองตามหลักสูตรของ วยี่สิบสองทับสองห้าหกศูนย์ แล้วก็มีการพัฒนาตนเองอย่างอื่นอย่างต่อเนื่อง เช่น หลักสูตรที่รับรองหรือหลักสูตรออนไลน์เป็นต้นเราก็จะอธิบายไปนะคะ ต่อมาเป็นนะคะ อันนี้ก็จะมีร่องรอยหลักฐานที่เราพัฒนาตนเองไปนะคะ ก็จะมีพัฒนาตนเองไปเรื่อยๆ และรายงานระดับคุณภาพไปนะคะ ในตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การพัฒนาวิชาชีพนะคะ เราพัฒนาวิชาชีพเรื่องของชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ พี แอล ซี อย่างไรบ้างนะคะ เราก็มีการนำเสนอมานะคะ แล้วก็มีการพัฒนาวิชาชีพหรือมีการสร้างเครือข่าย การเป็นวิทยากร อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราก็นำข้อมูลตรงนี้มารายงานระดับคุณภาพแบบนี้เป็นต้น อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ การนำเสนอในไฟล์ PowerPoint นะคะ หวังว่านะคะ ในการเตรียมตัวการนำเสนอแต่ละปีการศึกษานะคะ ที่คุณครูได้รับฟังวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณครูที่จะเตรียมความพร้อมรับการประเมินในแต่ละวิทยฐานะไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe วยี่สิบเอ็ด กับครูสายบัวได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ